ทักทายครับ ทักทายแล้วก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุขูสุขคนกันแล้วกันนะครับมื้อนี้อ้ายปองชัยนะครับกะ อยู่ที่ไร่ที่นาเหมือนเดิมคือเก่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนกันแล้วกันนะครับอ้ายปองชัยนะครับมารายงานตนรายงานโตวกันแล้ว ครับผมบู๊นะครับพร้อมกับบรรยากาศ ทงไห้ทงนาคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องครับผม อยู่ดีไม่แห้งนะครับสุขสบายดีกันสุขูสุขคนอยู่ดอกนอนนะครับ พี่น้องครับผม และบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนาฝากตอนพี่ตอนนอกนะครับสุมองสุบอนกันแล้วกันครับนะครับ ที่ติดตามนะครับทางช่อง อ้ายปองชัยกันแล้วกันเนาะนะครับ พี่น้องครับผม จักสิไปใส่นะครับ พี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้น โอ้ บาด ตัวใหญ่เนี่ยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวพา แล้วโดดไปมันโยงโยงของมัน อู้หมกหอยหอยมาว่างไข่เนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นหอยบ่ครับเนี่ย เลี้ยงหอยนะครับไว้แต่ ก่อยไว้แต่ย่ำกินนะครับพี่น้องนี่บ่อเนี่ย อันนี้บ่อปลารวม <coughs> นะครับพี่น้อง เลี้ยงปลารวมแล้วบ่อเนี่ย บ่มีเวียกบ่มีงานนะครับพี่น้องเสา กะโยยุ่งย่อยนะครับอยู่ไฮอยู่นาอยู่สวนนึงสิแหละครับพี่น้อง จักสิเฮ็ดอีหยังนะครับคือ นี่ครับพี่น้องครับมาอย่างไรก็สบายหูสบายตานะครับ พี่น้องมีความสุขแล้ว นะครับอยู่น้ำไฮน้ำหน้าน้ำสวน นะครับ พี่น้องครับผม ส่งตอนพี่ตอนน้องนะครับ เป็นกำลังใจน้ำกันนะครับ งบน้อยทุนน้อยก็ ทยอยทำทีละเล็กทีละน้อยไปนะครับ พี่น้องเพื่อความสุข นะครับย่ำเฒ่าย่ำแก่มากก็สิมานั่ง อยู่ยงยุยอยู่น้ำมูนี่ล่ะ ไม่ได้ไปไสดอก งูปลาหรือว่างูน้ำน่ะเห็นแต่หัวเห็นนะเห็นนะพี่น้องเห็นคือผมบ่แม่นบ่แม่นงูบ่ นั่นนั่นนั่นเห็นแต่หัวนะเห็นบ่ทำไมน้องเห็นบ่นะ น่ะไปแล้วนะ <laughs> งูอีหลีงูป่า อ่ะ นะครับพี่น้องครับผมส่งความสุขนะครับไปน้ำกันโอ้ งามคักบัวบ่อนี่ งามเฮี้ยงหวานะครับ พี่น้อง โอ้นี่ครับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนนะครับ นี่มองนั่งชิวๆยามมื้อแลงนะครับ พี่น้องไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆ อันนี้ก็เป็นนาข้าวนะครับ ต้นบักพร้าวอันนี้ปลูกไม้นะครับ พี่น้อง กกผัก ต้นอันนี้ง่ายดูนี่พี่น้องต้นหูกระจง หรือต้นแผ่บารมีเนี่ย ปลูกพร้อมกันเขาใหญ่หมดแล้วพี่น้องอันนี้มันใหญ่ดูก็เลยบ่ไปใส่บ่บ่ไปบ่มาเลยครับเตี้ยตะเปาะอยู่จังซี่ล่ะ เขาสิเฮ็ดจั่งใดกับมันดีมันคือบ่ใหญ่พี่น้องหรือว่าต้องซื้อต้นใหม่มาปลูกแทน ว่าจะปลูกไว้เป็นร่มแหม ปกติแล้วปลูกห้าปีมันต้อง มันใหญ่ไปเลยปลูกห้าปีมันใหญ่ ต้นท่วม เป็นห่มหมดเลยไปปลูกห้าปีอันนี้ห้าปียังใหญ่ไปใหญ่มาใหญ่ไปใหญ่มาเตี้ยเลยพี่น้อง หรือมันต้องกลายเป็นไม้ประดับแล้วบ่เนี่ยมันต้องใส่กระถางเป็นไม้ประดับไม่โตแล้วใช่ไหมเนี่ย เออแม่นบ่ครับพี่น้อง ปกติปลูกห้าปีโอ้พุ่นอ่ะ สูงลิฟ้าพุ่นได้ปลูกห้าปีซ้ำพุ่นนะครับพุ่นอ่ะ มันจะต้นใหญ่ซ้ำพุ่นอ่ะเด้ <coughs> อันนี้บ่ไปบ่มาครับพี่น้อง งึดอยู่เด้ผมก็เลย สงสัยเป็นน้ำใหญ่ดุนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผมอยู่ตรงไฮตรงหน้านะครับฝากตอนพี่ตอนน้องสุหมองสุบอนกันแล้วกันนะครับ มะพร้าวปลูกใหม่นะครับมีสองต้นตรงนี้ก็ปลูกใหม่นะครับเนี่ยกำลังแตก หน่อแตกก่อนะครับพี่น้อง ปลูกใหม่นะครับมะพร้าวต้นเตี้ยนะครับบ้านแพ้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเตี้ยจริงไหม ก็น่าจะเตี้ยครับพี่น้องคงเอาออกมาออกผลหลายนะครับ สั่งมาตาบ้านแพ้วอย่างเดียว นะครับ ทุกคน มักซีดาบ้านๆนะครับ คิดพอสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนบ่ครับพี่น้องเฮ็ดพริกผงกินบักซีดา น้ำข้างหัวข้างสวน <laughs> บักซีดาหน่อยนี่เขาเอิ้นบักซีดาหน่อย นะครับ ซีดา เอ้าแล้วครับพี่น้องครับผมจะสิท้ายอีหยังฝากตอนพี่ตอนน้องเอาเป็นว่ามื้อนี้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะนะครับอ้ายปองชัยลำลาพี่น้องสุขุสุขคนไปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับผมคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับผมบ๊ายบายครับผม